สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทุกทุกท่านเบิดสมองสุบอลละครับผม เท่านี้ก็พ่อกับพ่อใหญ่ชายพาเลาะ ช่องใหม่ครับพี่น้องผม พ่อใหญ่ชายพาเลาะวงเล็บใหม่ครับผม เพราะว่าช่องเก่าเข้าบัญชีบ่ได้ กะจังไดกะฝากพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อ ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายใหม่นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องผม เช้านี้พ่อใหญ่ชายก็สิพามาอัปเดตบรรยากาศหลังจากที่แห้งแล้งมาเกือบ 2 เดือนครับพี่น้องผม ข้าวจนเหลือง เมื่อคืนนี่ก็ฝนก็ได้ตกลงมาครับบัดนี้ ฝนก็ตกลงมาก็ตกแฮงเติบอยู่พี่น้อง ว่าแม่นสิได้เอาปลาขอนมื้ออื่นมื้อฮื้อ คิดว่าสิได้เอาปลาขอนคักๆ บัดนี้หลังจากนั้นก็รอดตายครับพี่น้องผม ปลารอดตาย คนก็รอดเมื่อย <laughs> คนก็บ่ได้เมื่อย เมื่อยหยังวะติ ปลาขอนถ้าเอามันหลาย มันหลายมันเมื่อยมันยากครับผม <laughs> ดีดขี้ตมใส่ตากับปานนั้น ไปพี่น้อง สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศ ไปชมบรรยากาศครับผม ไปเบิ่ง ไปอัปเดตทุ่งนาป่าข้าวของพ่อใหญ่ชายนี่ละ หลังจากโดนฝนแล้วเมื่อคืนนี้มันสิเป็นจั่งใดครับผม แต่ว่าก็บ่ทันได้คืนสภาพง่ายดอก อีกโดนอยู่ครับผม เพราะว่าตอนนี้มันเหลือง จนว่าสิพอเกี่ยว จนว่าสิได้เอิ้นรถเกี่ยวแล้ว <laughs> ว่าสิได้เอิ้นรถเกี่ยวแล้วครับผม ไปพี่น้องไปเบิ่งครับผม ครับผม นี่แหละบรรยากาศไฮ่นาป่าข้าวครับพี่น้อง อันนี้เป็นนาป่าครับพี่น้อง พุ่นนาพ่อใหญ่ชายอยู่พุ่นครับผม ทางพุ่น นี่ มื้อวานนี่ ก่อนหน้านั้นแห้งแล้วครับผม ตอนนี้มีน้ำแล้วพี่น้อง บาดนี้ มีน้ำ อันนี้เป็นนาลีพ่อใหญ่ชายครับผม นี่ครับ นี่บรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศงามๆ กลางทุ่งนาอีสานบ้านเฮาครับผม ตอนนี้ก็เวลาบ่ทันถึง 7 โมงปานใดครับพี่น้อง มีน้ำหมอกลงครับผม เดี๋ยวพ่อใหญ่ชายสิพาไปเบิ่งลีครับพี่น้อง นี่ลีพ่อใหญ่ชาย ลีพ่อใหญ่ชายเฮ็ดไว้ตรงป่า นี่ครับผม แต่ว่าบ่มีน้ำ บ่ได้เก็บปลาจักเทื่อ แห้งขอดครับพี่น้อง ตอนนี้น้ำกำลังมา คิดว่าคือสิได้เก็บอยู่ดอก คือปีนี้ก็ได้ คิดว่า เดี๋ยวไปเบิ่งก้นโต่งครับผม ครับพี่น้องผม นี่ละโต่งพ่อใหญ่ชาย โอ้ มีนกครับพี่น้องผม นกนี่ยังนกขาบ เป็นลูกนกขาบขึ้นนี่ นี่ครับพี่น้องผม นี่ ลูกนกขาบ บ้านผมเอิ้นนกขาบครับพี่น้องผม โอ้ มาลงตงได้จังไดเนาะลูกหลาเอ้ย โอ้ เดี๋ยวพ่อใหญ่ชายสิทำการปลดปล่อยเพื่อให้เพิ่นไปสู่อิสรภาพครับผม ไปหาพ่อหาแม่เพิ่น เพิ่นก็สิคิดฮอดพ่อฮอดแม่เนาะ นี่ตกลงตงแต่ยามใดลงมาเฮ็ดหยังนี่ มาหากินปลาบ่ หรือหยังบุนี่ เอา เดี๋ยวปล่อย ปล่อย ปล่อย โอ้ย ว่าแม่นสิมีปลา ว่าแม่นสิมีปลาลง บัดนี้แท้มีนก มีนกขาบ มึงอย่าปากลูกหลา อย่าปาก เบิ่ง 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 เออ กัด เพิ่นกัดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผม กัด <laughs> มีกัด มีกัด กัดเฮ็ดหยัง เดี๋ยวก็ปล่อย เดี๋ยวก็ปล่อย เอิ้นพ่อเอิ้นแม่มาเด้อ ใส่พ่อแม่อยู่ใส่บัด เดี๋ยวพ่อใหญ่ชายสิได้ปล่อยครับผม เกิดแนวบ่คาดฝันครับพี่น้อง ว่าแม่นสิได้กบได้ปลา พันนกพันลงไปตกนี่ ในอันตง ไป ไปลูกหลาไป ไป ไปแล้วครับพี่น้องผม ขึ้นกกไม้พุ่นบาดนี้ <laughs> เอา อยู่ดีมีแฮงเด้อ <laughs> เอา ไปเบิ่งบรรยากาศเฮาต่อครับผม ครับพี่น้องผม นี่แหละบรรยากาศไฮ่นาพ่อใหญ่ชายบาดนี้ นี่แหละครับผม ไฮ่นาป่าเขา เอาบรรยากาศงามๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผม แต่ว่าตอนนี้มันบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง มันเหลือง ฝนบ่มีครับ เกือบแล้วปลาขอน ว่าแม่นสิแล้วปลาขอน แต่ว่าตอนนี้เริ่มมีน้ำแล้วครับพี่น้องผม นี่ ปลาก็รอดตาย คนก็รอดเมื่อยคือว่าล่ะ นี่แหละครับผมบรรยากาศ มีแฮงแล้วครับผมบาดนี้ หลังจากหดหู่หัวใจมาหลายมื้อ ห่อเหี่ยว หญ้าก็เหี่ยว ข้าวก็เหี่ยว คนก็เหี่ยว ฝนบ่ตก <laughs> บาดนี้สดชื่นแล้วครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง เอามาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละครับผม ฝากพี่น้องที่เข้ามาติดตามด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่ชายหลายๆนะครับผม กดกระดิ่งกดติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายช่องใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงครับผม